สวัสดีครับ เรื่องของการปลูกผมเนี่ยนะครับมีหลายท่านที่จะสอบถามกันมาว่าเนี่ยถ้าเกิดเราผมน้อยเนี่ยเราสามารถที่จะใช้กราฟผมของคนอื่น เอามาปลูกผมใส่ผมของตัวเราเองได้หรือไม่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการปลูกผมก็คือการย้ายรากผมนะครับจากด้านหลังซึ่งเป็นบริเวณที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดของผมของเราเนี่ยนะครับเอามาปลูกในส่วนที่เราต้องการเนี่ยครับแต่ถ้าเกิดเราใช้กราฟของคนอื่นมาปลูกผมในของผมของเราเองเนี่ยจริงๆแล้วไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กราฟของคนอื่นมาเนี่ยอาจจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านมีการอักเสบขึ้นมานะครับ ซึ่งเวลาที่เราย้ายมาปลูกแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ติดอยู่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดของเราเนี่ยผมค่อนข้างน้อยมากเนี่ยครับเรามีวิธีไหนที่จะดูแลได้บ้างนะครับ อย่างเช่นการใช้การฉีด PRP นะครับการฉีดสเต็มเซลล์การฉายแสงการทำคอร์ส TTT เนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วยทำให้ เส้นผมเนี่ยลดการร่วง ช่วยทำให้เส้นใหญ่มากขึ้น อาจจะทำให้ดูหนาแน่นมากขึ้นได้บ้างครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเส้นผมของเราเนี่ยยังสามารถที่จะพอเอามาได้เนี่ยนะครับเราอาจจะใช้วิธีการปลูกผมทั้ง 2 วิธีควบคู่กันนะครับอย่างเช่น FUT กับ FUE combine ร่วมกันเลย ในการปลูกผมครั้งเดียวนะครับ เราจะได้กราฟได้มากอย่างที่เราต้องการครับ ซึ่งทาง Ultima Hair Center ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของผมบาง ผมร่วงนะครับ สามารถทักมาสอบถามเราได้เลยนะครับ